ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่วารีรัตน์
คุณค่ะ คุณแม่วาลีรักษ์ขอให้
ที่เมตตาผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรนะคะ ในวันช้างไทยนะคะ12
ค่ะ
ตะกร้านะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะขอให้คุณแม่และครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ
น้องหญิงนะคะสมปัจจัยปรารถนาทุกประการเลยนะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
ร่ำรวย
สาธุบุญด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะป้อนในพี่ลิ้น12 ตะกร้านะคะ
วัน โจจิตา
ตอนนี้ก็ป้อนให้คุณแม่แล้วนะคะสาธุบุญกับคุณแม่วารีรัตน์ด้วยนะคะสำหรับออเดอร์ผลไม้500คะแนนนะคะในวันช้างไทยให้พี่สร้อยเพชรนะคะ
โอ
ก็จัดป้อนนะคะ ทั้งหมด12ตะกร้านะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาพี่สร้อยเพชรนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญค่ะ
กิน เอบิตะ
12 ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
เก็บเลย พี่สร้อยขอบคุณค่ะก่อนดังๆเลี้ยงเลย เลี้ยง เลี้ยง
อยู่กับพี่
อยู่ตรงเตียง อันนี้ก็จัดป้อนให้พี่สร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องช้างตกงานนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่สร้อยเพชรนะคะในวันช้างไทยนะคะ วันนี้ก็ขอให้คุณแม่พบเจอแต่ความโชคดีนะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็ให้อยู่ยังไม่ ให้แล้วก็อยากมี
วันนี้ก็จัดป้อนออเดอร์ผลไม้ของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับ อร่อยไหมพี่สร้อย สร้อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวสร้อยเพชรนะคะ ขอให้คุณแม่พบเจอแต่ความโชคดีนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ปุ้ยก็ดีใจมากๆเลยนะคะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณค่ะก่อน ใช่ขอบคุณค่ะดังๆก่อนนี่ เร็วขอบคุณค่ะก่อนเสียงด้วย เร็ว เสียงก่อนดังๆ เสียงแล้ว ขอบคุณค่ะก่อนจ้าจ้าก่อนสวยๆก่อนเร็ว ก่อนเสียงด้วย เสียง ดังๆ ดังๆอีก เสียง เออ ค่ะวันนี้ก็กล่าวขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาพี่สร้อยเพชรนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณผลไม้ในวันช้างไทยจากคุณแม่วารีรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ